โอเคครับสวัสดีอีกเช่นเคยนะวันนี้อยู่ในเกม Anime Battle Arena อีกแล้วเว้ยอ่าตอนนี้อยู่กับคิรัวนะคิรัวนะเหมือนเดิมคิรัวไม่เหมือนเดิมแล้วอ่าอย่าไปดูในเกมเลยเด้อไปเลย
<laughs> Yeah, boy.
โอเคนะครับความสามารถของคิรัวท่าซองเลยสเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ดครับขี่สเก็ตครับอืมแล้วก็ เขาจะหัวแล้วก็ท่าสี่ครับคือฟันมีดรัวๆ เออ มาบูลงมูล่าแล้วก็ท่าแรกน่าจะเป็นแยกร่างพันเงานะดูแยกร่างพันเงาขี่สเก็ตสไลด์ไปเฮ้ยไม่โดนหรอโยกไว้มาดิมาดิมามาอูลงอูล่านี่มันล่อไปเอ้ยโกคูลาดเหรอโกคูไอ้สัส ไอ้เหี้ยมึงลาดกูทำฮุยเลยสเก็ตหนีครับสเก็ตหนีได้ว้าวครับมันสามารถตกสเก็ตได้ด้วยขอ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 แยกร่างหน่อยแล้วกัน อะไรอะไรตัวจริงอยู่นี่หนูสวยสวยสวยขี่สเก็ตหน่อยแล้วกัน หนีได้หนีได้หนีได้ครับตัวสามารถพิเศษได้ขี่สเก็ตบนที่ไหนก็ได้นั่นนะ มันน่าจะไม่หมดเวลานะถ้าจำไม่ผิดนะเปล่าว้าวตายหนึ่งเว้ยเอ้ยเขี่ยว้าวสเก็ตเว้ยสเก็ตสเก็ตสเก็ตขอเลยกันตัวเนี้ย ขอแล้วกันเฮ้ยไม่โดนวีละ นี่ไงตายไปฮี่มันโหดขอแยกล่างหน่อยแล้วกันลูฟี่เลยนี่เอาลูฟี่เลยเอาลูฟี่เลยสเก็ตเว้ย มาว้าวโดรัสไม่มีเว้ยไม่มีรัสเลยเย้ยเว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 ้ยถอยโอ้โอ้โอ้เป็นไรเป็นไรเป็นไรนี่นี่เป็นไงล่ะเป็นไง โดนซะบ้างไอ้วีน พูดมันหล่อว้าวสเก็ตแล้วว้ายไม่โดนเว้ยเอ้ยติดหินเออมันนั่นหัวตกหัวแตกตายไอเวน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 ขึ้นเส้นอะไรวะไม่ได้เลยอะไรอะไรดูเชิงอะดูเชิงได้ดูเชิงอะดูเชิงอะได้ ดูเชิงอะได้หนูดูเชิงอะได้อู้ว้าวว้าว จะโดนล่อเองอู้เฮียโหดมากไหมเฮียใครไม่แปลงร่างวะ อ๋อว้าวว้าวเฮ้ยเดอะเวอร์ โอ้โหตายตายซะไอ้หนูงะ ถอยดิหนูถอยดิสเก็ตขี่สเก็ตว้าวตกสเก็ตอะไรแยกร่างอะแยกร่างมีอะไรมีปัญหาเปล่าไอ้หมดก๊อตหมดก๊อต โดนว่ะ โอ้โอ้โอ้ถอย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 จะควักหัวใจโชว์จะควักหัวใจโชว์จะควักหัวใจโชว์เออมึงต้องกลัวแปลงมาจะควักหัวใจโชว์นะควักหัวใจโชว์ งงกูเลย โง่กูเลยซานโง่กูเลย เฮียไม่โดนไม่โดนไม่โดน เอ้ยควักหัวใจหน่อยไม่ได้เว้ย ต้องคอมโบเว้ยนี่ก็สปีดเว้ย เร็วเกิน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  ตายไหมฮี ควักหัวใจดิอู้ไม่ได้ ต้องควักหัวใจแล้วจังหวะนี้อ่าแรกหน่อยแล้วกัน ถอยถอยดิเฮ้ยโซโลนเฉยโซโลนเฉยไอ้อู้เชี่ย หัวขาดเลยหัวขาดเลยโอเคเย็นแม่มาละเฮ้ยอือหือ ไปไล่ไปไล่นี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 ่ถ้าโดนจะลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ เพื่อนบอกมาเพื่อนบอกมาเพื่อนผมบอกมา เฮียพีบอกบอกมาเฮียพีบอกมานี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่พีสเก็ตหน่อยแล้วกันโซโลโซโลป๊าบเฮ้ยเฮียโดนไม่ครบอ่ะเซอร์คิง ไปไล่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  กิรัวกิรัว โยกโยกโยกเงาพลังเราไปไล่หนูเงาพลังเรามาอูล่าอะไรอูล่าอะไรปัญญาอ่อนอูล่าอะไรปัญญาอ่อนไอ้หนูนี่โยกโยกโยกปุ๊บเอ้ย ขึ้นดาววะเอ้ยนี่เล่นเป็นอยู่นะดูเชิงอะเอ้ยดูเชิงหน่อยหนูดูเชิงแยกล่างเลยถอยถอยถอยไอ้กลับสวนไอ้เหี้ยเวลาหมดก่อนเหี้ยแม่ล้อเลียนล้อเลียนไอ้เวนไป อีกตา ฮัลโหลโหลครับพี่ มาทำไมครับ ไม่แล้วครับ เวลาเดิมเลยครับทำไมต้องมาเวลาเดิมเลยครับ เรื่องของมึงอะนี่ก็เรื่องของมึงดิ เกี่ยวอะไรกูอะเปรี้ยวมากเลยพี่ มาได้เฮีย โซโลกันเลยพี่ อืม ฝึกจนชำนาญอะฝึกจนชำนาญอะมาดิฝึกจนชำนาญอะ เก็ตพิมพ์ทีมกูวะเฮ้ยโซโลนิเวอร์โซโลอิฟบูเนี่ยเป็นไง เป็นไรเป็นไรมึงเป็นไรมึงเป็นไรเป็นไรโอ้โหคือดับ มีชนชาร์จจามจอนวะ โอ้ยแยกเงาพันร่างพี่ โดนสะกิดโดนสะกิดไอ้หนูโดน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 ตายโซโลตาย ไอพิมพ์มาอยู่ไหมมึงอยู่ไหมเนี่ยพิมพ์มึงอยู่ไหมเนี่ยเออโหล
เยี่ยม
เออเออเป็นที่พอใจที่เกมมักอ่าฮะว้าว
เยี่ยม เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
โอ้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  เออเออต่างคนต่าง skill ไม่โดนเลย อืมมึงดูมาดาระดี อื
เยี่ยมมาก
มอู้อู้อู้โซโล
แล้วใครบ้าออกนอกแมปเลย อยู่ข้างนอก
สวยหนูสวย เฮ้ยเฮียเฮีย อ่าอู้หูว้าว อืมเฮ้ยเราเป็นเพื่อนกันวะ เราเป็นเพื่อนกันแบบนี้ก็ดีแล้วเว้ย พี่โซโลพี่โซโลโซโล
แอง
โซโลพี่โซโล
โอ้ยมันขี่สเก็ตไปยัดสกอยอะ
นี่ไง ตาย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  ว้าวว้าวยอดเลยเฮ้ย อืม
เฮ้ยแข็ง
อืม
แข็ง
ว้าวว้าวว้าว นี่ไงแยกเงาพันล่างเอ้ยนี่วะ ตัวเฮียอะไรวะอู้เอ้ยโซโลจะตายโซโลจะตายกูเองกูเอง ไม่ได้ไม่ถึงวะ ไม่ถึงวะเฮียโซโลจุกอย่างดี จุกดีเกินไอ้หนู
มามีอารมณ์ละ
เอ้ย
กูมีอารมณ์ละ
ก็มีลมอ่าหีบหน่อย
มีอารมณ์ละ
ไปแล้วพี่ไปแล้วเอ้ยเอ้ยเฮ้ยชาร์จความร้อนอยู่เหรอชาร์จความร้อน อืมชอบจังเลยคนที่ชาร์จความร้อนนี่ตายว้าวก็อดสปีดเว้ย อ
มีอารมณ์ละ
ืม
กูมีอารมณ์ละ
อืม อืมสุดยอดเว้ย สุดยอดเว้ยโอ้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  โอ้โอ้โอ้ my god เฮ้ยกูจัดโซโลเนี่ยเว้ยพีไม่ต้องต้องกลัวหรอก ตายเฮียตายเฮ้ยตัวฟรีกูยังชอบเลยตัวฟรีเนี่ย ตัวฟรีโคตรชอบเลยเอ้ยไม่ฟรีเลย ไม่ฟรีเฉยเวน ว้าวว้าว เฮ้ยมึงดูแปลงนั่ง ตายเฮียตาย ตาย โอ้โหช็อตช็อตช็อตคว้างหัวใจคว้างหัวใจ คว้างใจคว้างใจ
เอง
คว้างหัวใจหน่อยคว้างหัวใจเออตายตายเว้ยตายเลย อืมฮึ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 โทชิโร่อะทันจิโร่ เฮ้ย สวยเลยโอ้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 
แรงจัดแรงจัดจัด
ไปแล้วไม่ทันหรอกไม่ทันหรอกนี่มันสเก็ตนะเว้ย เฮ้ยทันจิโร่เลยเฮ้ยทันจิโร่หัวแตกตายพี่พี่แปะดิพี่แปะดิ
แปลกไปแล้วไงสัตว์
เล่นเป็นไหมเล่นเป็นไหมน่ะหรือหรือต้องไปดูคลิปกูนี่เป็นไงล่ะ <laughs> เฮ้ย ตายบ่ต้องย่านบ่ต้องย่านน้าเมเท่าน้ำอยู่เพียนบ่ต้องย่านบ่ต้องย่านเฮ้ยหัวแตก โอ้ ช็อตหน่อยละกันตาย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 เฮ้ยโซโลนิเวอร์ทีมแดงมิ่งสองคนเลยวะ พี่แปะแปะแปะแค่แปะเว้ย
นัด แค่รอเวลาหมดไป
แค่แปะเว้ย
แค่รอเวลาหมด
เฮ้ย เฮ้ยเฮียนี่แจกเบอร์วะมึงดูดิ เฮ้ยกูตายก่อนจบอะไรวะเฮ้ยชนะอยู่ดีเว้ย ไม่มีคนไทยวะกูเฮีย
อัปปี ปี อัปปี
คนไทยอยู่ไหน
อัปปี
ครับ
อัปปี
นี่คนไทยนี่คนไทย
อัปปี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 
ครับพี่ครับพี่พ่อ
อัปปี
อ่าฮ่าโซโล่เว้ยเจอมึงแล้วพี่เฮ้ยอย่าแปะกูว่าแล้วหืมเอาไอ้เหี้ยมาได้ทันเวลาพอดีเลยแต่มันหากูนั่นแหละสุดยอดอยากล่างไม่ได้นะไอ้หนูว้าวพี่ หัวแตกหัวแตกเฮ้ย
อ่ะลบ
ไอ้ยา
ลบ มันก็มี damage หรอก
ถือว่าเซียนไหมถือว่าเซียนถือว่าเซียนนะพี่เซียนแปะโซโล่แปะโซโล่โซโล่ดิเวน ไม่หันกูหรอกไอพี่อุ้ยสวยพี่อย่าอย่าได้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 
อุ้ย
หืมหืมหืม
เอาพุ่งมาทำไมเอาพุ่งมาทำไมอะ
เอาเอาไว้ละเอาเอากูมาละเฮียเหมือนโหดอะ
เอามาล่ะ
เฮ้ยอิจิโกะวะอู้ ชิจิกะเคนโชนนะ
ตาย
จิโกะเคนโชนแล้วพี่โดนคิสึกะคิสึกะพ่อไปแล้วไปแล้วเฮ้ย
แห้ง
หัวแตกหน่อยไหมพี่หัวแตกหน่อยไหม หัวแตกหน่อยไหมพี่ หัวแตกหน่อยไหม
อย่าให้กูมีอารมณ์นะ
เฮ้ย มาดิเฮียมาดิ พี่โซโลทำอะไรไม่ได้หรอวะพี่อย่าแบกกู โอ้โห ปัญญาอ่อนเฮีย อืมตาย ตายเลยเหรอวะว้าวว้าวว้าว
ใจไม่มี
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
โอ้ยโอ้ยเฮียนี่แรงจัง
กูเดือดนะ
แรงเกิน
เป็นไรพี่เป็นไรเฮียไม่โดนล่ะ ตายไปไส้พี่
damage ได้มีร่างเงามึงอะ
อืม เฮียเลยเอ้ยเฮียอิจิโกะโซโลตายปะโซโลตายโซโลตาย อู้ บางไข่ พี่แมวดิพี่
ก็ลากมาให้ไง
อู้อืมอืม อืมว้าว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 ได้หมดเลยนะพี่ อืมมึงไม่มี damage ที่แรงหรอกพี่ไออยู่ระยะไกลอยู่ในนอกสายตาอยู่ที่เธอไม่เห็นค่าอยู่ที่ไหนก็ไม่มีเธอเออเพื่อเขาละ What What the fuck เฮ้ยมือผ่าไม่โดนเฮ้ยเชี่ยนี่แปลงร่างอีกแล้ว
เอาเรื่องจัดจัด
มาดิสัตว์มาดิเฮียเอ้ยพี่เอามันพี่เอามันพี่เราลุมมันพี่
ไม่เอาไม่เอาเอาคนเดียวเอาคนเดียว
นี่ไงเอาคนเดียวก็ได้
มึงควักไปมันก็จบแล้ว
นี่ควักหัวใจควักง่ายก็ดีดิพี่พี่ไม่เอาพี่พี่ พี่พี่โอ้
นี่
พี่ ฆ่าแม้กระทั่งเพื่อนตัวเองเว้ยมันเป็นคนไงวะที่เห็นเพื่อนตายเออเออมันแค้นกูเป็นที่อะไรพี่อุ้ยเฮียแรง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 
เป็นคนดี
แรง ตัวนี้เล่นไงวะเฮ้ยแปลงร่างแล้วมันเป็นพวกออไหมเหรอวะแยกร่างไอ้พี่
อะไร
โอ้
เจ็บปะนะ
เก็บเลยจับไปกูขอไม่ตายวิสุดท้ายหรอน่าจริงตามให้ทันดิเอ้ย
อ่ะเอารอดไปเลย
เฮ้ยมีหัวล้อด้วยวะกี่บาทวะโอ้ต้องแพงหน้าดูโอ้โหต้องแพงหน้าดูโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้
สองหมื่น เอาครับ เอาครับ
<laughs> ก็
เอาครับ
เอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อไปนะ Yes Kid Motherfucker Bye.